อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเปิดร้านจ้า มาทุกคน วันนี้พี่นุชนะคะ จะมาทาครีมกันแดดนะคะ ให้ดูแบบคนที่ผิวหน้ายังไม่นุ่มชุ่มชื้นแบบนี้นะคะ ก็คือผิวหน้าสำหรับคนที่เริ่มใช้ครีมใหม่ๆ แล้วมันยังมีเอ่อผิวยังมีความแห้งความกร้านอยู่อย่างที่พี่นุชเล่าให้ฟังเมื่อคืนนะคะ ก็คือให้แต้มทีละจุดแล้วก็เกลี่ยทีละจุดเลยแบบนี้นะคะ เพราะว่าครีมกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะเนี่ยเขาเป็นเนื้อซีซีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแห้งไว ถ้าผิวเรายังไม่ smooth ไม่มีความ smooth เนี่ย เราอาจจะเกลี่ยไม่ทันนะคะ ก็อย่าอย่าแต้มแบบพี่นุชเมื่อก่อนเนี้ย ก็คือแต้มห้าจุดนะคะ อ่ะก็คือถ้าอย่างผิวนุ่มลื่นเนี่ยมันเกลี่ยง่ายใช่ไหม เราก็เกลี่ยทัน เราก็สามารถที่จะแต้มห้าจุดเลย แล้วค่อยเกลี่ยทีเดียวพร้อมกันได้ แต่สำหรับคนที่ผิวยังมีความแห้งความกร้านนะคะ ให้แต้มทีละจุดแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยแบบนี้ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแห้งไวแล้วก็เนื้อบางเบานะคะ ถ้าเราเกลี่ยไม่ทัน ถ้าเราเกลี่ยไม่ทันเนี่ยสารตัวที่เคลือบปกป้องผิวเนี่ย มันก็อาจจะเป็นคราบได้เหมือนกันนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ กันแดดที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรนะคะ สารบำรุงส่วนหนึ่งเนี่ยจะซึม จะซึมลงสู่ใต้ผิว เพื่อปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ นะคะ ส่วนสารที่ปกป้องรังสี ยู วี บี นะคะ เขาจะเคลือบอยู่ภายนอก เพื่อปกป้องผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงถ้าเกลี่ยไม่ดีเนี่ยไอสารตัวที่ใช้เคลือบผิวเนี่ยนะคะ มันก็แน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นคราบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเกลี่ยดีแล้วพี่นุชรับประกันนะคะว่าเวลาเหงื่อไหลเหงื่อออกเนี่ยไม่เป็นคราบแน่นอน เห็นไหมคะ หน้าผากกับแก้มข้างนี้ นะ ผิวจะสว่างนะคะ กระจ่างใสขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ เห็นปะ อ่า แล้วก็ลงอีกข้างหนึ่ง ประหยัดมากนะคะ กระปุกนะ ยี่สิบ กรัมเนี่ยใช้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยนะคะ ดูเดี๋ยวพี่นุชแต้มนิดเดียวนะคะ ก็เกลี่ยได้ทั่วหน้าแล้ว แถมช่วยปรับสีผิวให้ด้วย และไม่ก่อให้เกิดสิว ไม่มีน้ำมันที่หนักหน้า ไม่ทำให้เกิดสิวตันนะคะคนที่เป็นสิวสามารถใช้ได้นะคะ ใช้ดี คนที่เป็นฝ้ายิ่งควรจะใช้เลยนะคะ อ่ะ เมื่อหน้าเสร็จเรียบร้อย ก็ตามด้วยคอ อย่าปล่อยให้คอกับหน้าเป็นคนละสีนะคะวันนี้พี่นุชใส่เสื้อคอกว้างทาเยอะหน่อย เรียบร้อย และทีนี้ก็รอ รอให้กันแดดเซ็ตตัว เห็นไหมคะ คืออย่างที่พี่นุชบอกว่าถ้าเกิดว่าอย่างพี่นุชเนี่ยใช้ครีมเซตเนี้ยมาเป็นปีแล้วนะคะ ผิวหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความนุ่ม นุ่มลื่น เวลาที่เราจับผิวเด็กๆคนอายุน้อยๆที่เขามีคอลลาเจนเยอะๆนั่นแหละ ผิวมันจะมีความนุ่มเด้งนุ่มลื่น ไอ้ครีมกันแดดเนี่ยมันก็เกลี่ยง่ายถูกไหมคะ แต่ถ้าผิวที่ยังมีความแห้งความกร้านอยู่ แน่นอนว่าเอ่อครีมกันแดดที่เป็นเนื้อซีซีและบางเบาแห้งเร็วพวกเนี้ยมันจะแห้งไว ถ้าเราไปแต้มทำแบบพี่นุชก็คือแต้มห้าจุดทั่วหน้าแล้วค่อยเกลี่ยเนี่ย ถ้าคนที่มีผิวแห้งกร้านรับรองเกลี่ยไม่ทัน ยังไงก็เป็นคราบนะคะ แนะนำทำแบบนี้นะ แต้มทีละจุดแล้วเกลี่ยทีละจุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอดูประมาณสองนาทีนะคะว่าให้เขาเซตเข้ากับผิว เข้ากับสีผิว แล้วก็มันจะมีอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่แต่งหน้านะคะ ก็คือ ให้ใช้พับนะคะ พับที่เราใช้เกลี่ยพวกรองพื้นพวกอะไรเงี้ย ชุบน้ำแล้วก็บิดนะคะ ให้ เอ่อ ชุบน้ำ ชุบน้ำ ชุบเอาฟองน้ำอ่ะ ไปชุบน้ำแล้วก็บิดนะคะ ให้ ให้หมาดๆ แล้วก็ใช้แต้มครีมกันแดดตัวเนี้ยนะคะ ก็จะทำให้เกลี่ยง่ายแล้วก็ เอ่อ เนียน เนียนกว่าใช้มือนะคะ เนี่ยยังไม่ถึงสองนาทีเลย ดูในกล้องอาจจะยังดูขาว แต่จริงๆแล้วเซ็ตเข้าสู่ผิวแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอานี้ลบก่อน เนี่ย เห็นนะ เซ็ตเข้าสู่ผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เซตนี้นะคะ ทั้งเซตนะ ทั้งเซตครบเซตเลยนะคะ ใช้ได้ประมาณ เอ่อ มันหมดไม่พร้อมกันนะ <coughs> ตัวสบู่ <coughs> ตัวสบู่กับตัว เอ่อ เอ้ย ตัวสบู่กับตัวกันแดดเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้ประมาณสองเดือนนะคะ ส่วนครีมกับเซรั่มนะคะ ครีมสองกระปุกนี้นะคะ กับเซรั่มจะได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ รอบแรกคุณซื้อไปยกเซตก่อน เซตนี้นะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ เอ่อ จัดส่งให้ฟรีทั้ง อี เอ็ม เอส และโอนนะคะ อ่ะ พอ คุณใช้เซตนี้ไปแล้วนะคะ ก็คุณก็ค่อยมาซื้อเซรั่มกับครีมบำรุง แยกก็ได้ ทักถามเข้ามาถ้าเป็นลูกค้าเก่า พี่นุชมีโปรโมชั่นให้นะคะ อ่ะ ถ้าเป็นลูกค้าที่รับเซตแปดร้อยไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วเซต อ่า อยากมาซื้อครีมหรือซื้อตัวไหนเพิ่มนะคะ ทักถามเข้ามาขอโปรโมชั่นได้นะคะ โอเค ลูกค้าตามแล้ว วันนี้พี่นุชไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ